ตอนรับเข้าสู่ช่อง Harvest Moon Back to Nature ตรงนี้ได้ผมโดนัทนะครับ ก็ดีใจนะได้กลับมาเล่นในไทม์ไลน์แรกแล้วหลังจากที่ พักเล่นไปนานเลยนะครับ แล้วก็ไปเล่นไทม์ไลน์2จนมันผูกพันอะไรหลายอย่างแล้วนะครับ วันนี้นะครับเป็น แบบผมก็พอกลับมาเล่นเนี่ยในไทม์ไลน์นี้ผมก็ลืม หลายๆเรื่องเหมือนกันว่ามันจะต้องทำอะไรกันบ้างนะครับ เช็คนิดหนึ่ง แต่ว่าก็มีเช็คมันพวกวันเกิดพวกอะไรเหมือนกันนะครับ วันนี้วันเกิดของบาทหลวง Carter นะครับ ร้านก็ไม่เปิดอาจจะไม่ได้ของขวัญเดี๋ยวหาของที่เขาชอบไปให้ละกันครับ น่าจะมีอยู่เหมือนกันในไทม์ไลน์หนึ่งเนี่ยมีของที่หลายๆอย่างเก็บไว้ในตู้เย็นบ้างอะไรแบบนี้ครับ ก็เช็คก่อนผมจะทำอะไรบ้างนี่ผมลืมหมดเลย วันนี้ฝนตกนะครับ น่าจะมีเรื่องของการเก็บองุ่นแน่นอนผมว่า เรียกมาแล้วไม่อุ้มเมื่อกี้นี้ ก็ส่งลูกบอลให้ปุ๊บเก็บไว้ก่อนแล้วกัน โยนมามุมนี้ โอเคเดี๋ยวผิวปากเรียกใหม่ พรุ่งนี้มันเทศกาลใช่ไหมเทศกาล ประกวดแกะอะไรแบบนี้ ก็ ถ้าเกิดมีประกวดแกะเดี๋ยวทางด้าน คุณปู่ Barley น่าจะมานะครับผมได้มีการ แลกเปลี่ยนแกะไปแล้วตัวที่มีขนนะครับเพื่อที่จะได้ ให้มันประกวดได้แล้วก็หัวใจเต็มด้วย โอเคก็ คงจะ ไม่ลืมอะไรนะเดี๋ยวผม เช็คดูอะไรหลายอย่าง คืออีกเรื่องหนึ่งทั้งนมวัวแล้วก็ไข่ไก่เนี่ยมันคุณภาพเต็ม ก็ใกล้ที่ผมจะได้ทำ เรื่องเกี่ยวกับการทำครัวเนี่ยมันอาจจะไม่ครบทุกเมนูก็เลยเดี๋ยวหาวิธีที่ เก็บของจำเป็นอย่างนมพวกไข่อะไรแบบนี้ที่คุณภาพต่ำๆมันจะได้ทุกเกรดในการทำอาหารด้วยนะครับทั้งมายองเนสทั้งอะไรต่างๆเดี๋ยวผมเช็คอีกทีหนึ่งครับ เยอะเนี่ยพอกลับมา คุณปู่ Barley ก็มาแล้วนะครับในส่วนของเทศกาลประกวดแกะก็มาขอแกะของเรานะครับเฮโดนัท ฉันเอง Barley เหตุการณ์นี้ก็เวลาจะไม่เดินนะครับในช่วงเช้าแล้วก็มันทำบั๊กอะไรบางอย่างได้ด้วยเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ พรุ่งนี้เราจะจัดงานเทศกาลแกะที่ฟาร์มของฉันเวลา 10 AM คุณต้องการอยากจะนำแกะจากElephant Farm เนี่ยเข้าร่วมไหม ก็มีหัวข้อให้เลือกครับ ข้อแรกนี้ก็ใช่ฉันจะเข้าร่วมแล้วก็ไม่ต้องการเข้าร่วมนะครับ ทำเนื้อหานี้ก็ต้องเข้าร่วมอยู่แล้ว หน้าตาคุณปู่ก็จะแบบดีใจหน่อยนะครับ บอกว่า เลือกแกะตัวไหนก็ได้ แกะตัวใหญ่ตัวไหนก็ได้ แต่ไม่ใช่แกะที่ถูกตัดขนนะครับ เพิ่งถูกตัดขนมา มันมีบั๊กบางอย่างทำได้ด้วยนะครับ มันไม่เรียกว่าบั๊กหรอก คนแคระเขาก็ ช่วงเวลาหยุดแบบนี้บางเหตุการณ์มันจะพอสหยุดหมดใช่ไหม แต่ว่า คนแคระเขาก็ยังเก็บผักอยู่ แต่ผมขออนุญาต จัดการตรงนี้หน่อยแล้วกันครับ ก็เร่ง เพราะว่าวันนี้หน้าภารกิจจะหลายอย่างเหมือนกันนะครับ น่าจะหมดแล้วมั้ง ถ้าเริ่มเดิน โอเค ยังเห็นอยู่ ก็เรียบร้อย ผมกดเลือกไปนะครับ ก็นี่คือแกะที่คุณต้องการเข้าร่วมใช่ไหม คุณปู่ก็ถามย้ำ เขาตอบ yes ไปนะครับ คุณปู่ก็จะเข้าไปเอาแกะจากในฟาร์มเราออกมานะครับ แล้วก็พูด ทิ้งท้ายนิดหนึ่ง ก็บอกว่างั้นฉันจะเอาไปไว้ที่ฟาร์มของฉัน พรุ่งนี้ ก็อย่าลืมมานะ คุณปู่ก็ไปนะครับ เราก็ ไปดูแลงานในฟาร์มของเราต่อ กลับมาทำรายแรกก็มีหลายๆอย่างให้ผมทำเยอะเลย ก็น่าจะทัก น้องวัวหน่อยแล้วกัน เดี๋ยวผมเก็บนมวัวไว้ สักถังดีกว่า เพราะว่ามันจะมีเรื่องให้ทำเกี่ยวกับเมนูอาหารใช่ไหม มันก็เลยต้องครบนิดหนึ่ง มีทุกไซส์ จำไม่ได้ว่ากี่ตัวแล้ว เดี๋ยวเคลียร์ฝั่งนี้ให้หมดก่อน ติดกันเลยเนี่ย เดี๋ยวผมนับ 1 2 3 4 5 จัดมา 5 ตัวแล้ว 6 แล้วก็ตรงนี้มันติดกัน ก็นับเป็น 7 แล้วกัน ฝั่งนี้น่าจะ 9 แล้วก็ตัวที่ 8 ยังซ้อนกันแบบนี้อีก เป็นตัวที่ 9 เดี๋ยวผมดูหัวใจวัวนิดหนึ่ง น่าจะไม่มีนมไซส์เล็กนะน่าจะเหลือเพียงไซส์กลางแล้วก็รอเป็นไซส์ใหญ่ เดี๋ยวไซส์เล็กผมไปทำสูตรใส่ไว้แล้วกันไว้ในตู้เย็นอีกทีหนึ่ง เพราะมันย้อนไม่ทันแล้วเลี้ยงจนมันโตหมดละตัวที่1นะครับตัวที่2ตัวนี้ตัวที่3ตัวที่4ตัวที่5นะครับ ก็6ก็ตัวนี้7ตัวที่8อ้าวมันต้อง10นี่นะ ไม่แน่ใจว่าตัวไหนหายนะครับ หรือผม หลงๆเหมือนกัน นี่ก็ดูจากตัวนี้นมสูงสุดเป็นไซส์กลางมาแล้วอันนี้ครบ10ตัวพอดี คือกลับมาเล่นทำลายแรกนะครับมันก็มีหลายอย่างที่ผม ทำไว้แล้วมันต้องรื้อฟื้นนิดหนึ่งจำไม่ได้ผ่านไปตั้งหลายเดือนนะครับ ก็เอานมเข้าไปเก็บก่อน ก็มาไว้มุมนี้นะครับ ไข่ไก่เดี๋ยว ค่อยเช็คอีกทีหนึ่งมันยังเลี้ยงผมเลี้ยงไว้5ตัวรอมันฟักมาแล้วถ้ามีไข่เดี๋ยว ค่อยมาดูคุณภาพมันว่ามีจุดไหนบ้างนะครับ น่าจะ เคลียร์ประมาณนี้คือหลงๆลืมๆพอสบ่อยมันต้องคิดว่าเอ้ยผมต้องทำอะไรบ้างแบบนี้ เอ้า อ๋อมีส่งด้วยผมก็จำไม่ได้ว่าได้สั่งของไว้มันเพิ่งกลับมาทำลายแรก ก็มีคนถามถึงเยอะนะครับเดี๋ยวก็มีคนไปผูกพันทำลาย2อีกแต่ว่ายังไงก็ต้องเดินหน้าฝั่งนี้แล้วนะครับบอกเฮ้ ที่ตีไข่ที่คุณสั่งมาเนี่ยมันมาถึงแล้วนะครับ ก็เขาก็บอกว่าฉันส่งให้แล้ว เดี๋ยวค่อยไปเช็คดูภายในนะครับทำเนื้อหาต่อเนื่องอีกทีหนึ่ง น่าจะ มี อ่ะเก็บ ก็ลืมไปว่ามีแปลงเรือนกระจกด้วย โอ้ผมก็ หยิบไม่ติด โอ้ ไม่ติดจริงๆเลยเมื่อกี้นี้ น้ำผึ้งก็เอาละ เข้าไปส่องดูหน่อยแล้วกัน มีแตงกวา เอ้าเช็คหน่อย คือผมจะทำให้ได้สตรอเบอรี่นะครับ ก็เลยต้องการปลูกแบบนี้ก่อน แตงกวาก็ต้นมันยังยืนอยู่นั้น งั้น ต้องรอไปซื้อผักกับบอน ผักในตู้น่าจะไม่มีนะ ถ้าจำไม่ผิด ในกล่องเก็บของ วันนี้ก็ติดภารกิจไป ช่วยเก็บองุ่นด้วย คงจะต้องเป็นหลังเทศกาลนะครับ โอเคก็ชิวๆก่อน ไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อน อันนี้ก็ขายได้ก็ขายไป มีมุมไหนอีก ไข่ไก่ตอนนี้หน้าคุณภาพมันจะเป็น คุณภาพระดับเต็ม ผมว่าดูจากหัวใจแบบนี้ ก็มีตัวข้างล่าง อาจจะไม่เท่าไหร่นะครับ ก็ค่อยว่ากัน ก็เช็คได้นะ มันก็ มีบอกเหมือนกัน ก็สามารถใช้กินใช้ขายได้ แล้วก็เขาก็บอกว่า คุณภาพเนี่ย ขนาดคุณภาพมันก็ดียอดเยี่ยมนะครับ โอเค คือผมกำลังจูนตัวเองอยู่ พอกลับมาทำลายนี้ก็ อาจจะต้องนึกไปด้วยว่าต้องไปจัดการอะไรบ้าง ผมจำได้ วันนี้มันก็ 2-3 เรื่องเนาะ ไปจัดการเก็บของป่าก่อน จะมีเรื่องของบาทหลวง Carter ที่เป็นวันเกิดนะครับ แล้วก็เรื่องอะไรอีก ทั้ง เรื่องของ เก็บองุ่นนี่แหละ โอ้ คิดนานเลย ไปช่วยเก็บองุ่น หน้าวันนี้จะวันสุดท้ายด้วย เพราะว่าพรุ่งนี้มันจะเป็นเทศกาลแล้ว ก็จะได้ทำเนื้อหาแยกย่อยเกี่ยวกับ การเก็บองุ่นอีกทีหนึ่ง ไม่ใช่เก็บจาก ที่เห็นตรงนี้นะครับ คือมันก็ต้องไม่เกินช่วงเที่ยงใช่ไหม เราก็ต้องเอาของขวัญไปให้ เอาของชอบมากกว่าของขวัญมันห่อไม่ได้แล้ว ของชอบไปให้ Carter ด้วย นี่แหละมันเป็น อะไรที่ มีเสน่ห์ไหม สำหรับเกมนี้ต้องจัดการบริหาร ให้มันดี โอ้โห เวลามันก็เดิน จำไม่ได้ว่าเก็บองุ่นน่าจะไม่เกินเที่ยงแล้วเปล่า ผมจัดการแบบนี้ก่อน โอเคก็ฝั่งนั้น ของป่าก็เยอะ เดือนนี้ถือว่ามันเยอะจริงๆครับ งั้นก็คิดก่อน ไปทำอะไรต่อ น่าจะไปเตรียมของให้กับ Carter ก็ต้องเช็คผมก็มีเช็คมาบ้างของที่เขาชอบนะครับ อันนี้มันจำไม่ได้จริงบางทีมันเกิดตัวละคร ก็ไม่ได้จำครับอื่นๆนี่ก็เล่นกันแบบ เจอเหตุการณ์อะไรกันว่ากันอีกทีหนึ่งเพราะว่า มันก็หลายปีแล้วมันก็พอจำได้ แต่ไอ้วันเกิดหรืออะไรแบบนี้ คงจำไม่ได้ทุกคนหรอกนะครับทุกคนในตัวละครนะครับแล้วก็เชื่อว่าทุกคนอาจจำได้บ้างและยิ่งเป็นของชอบอีก อ่ะมีจัดการเก็บ จะได้หาวิธีแบ่งเกรดไข่ไก่ด้วย เอาไว้แบบนี้แล้วกัน ไว้มุมนี้ก่อน อันนี้ก็ยังไม่รู้ว่าอันน่าจะคุณภาพสูงสุดละ ค่อยมาวางดูถ้ามันแบ่งเป็น3ชุดมารวมกันไม่ได้แปลว่า จะได้ไข่อีก3คุณภาพนี่แหละต้องใช้วิธีแบบนี้อาจจะงงนะตอนแรกเดี๋ยวทำความเข้าใจ ถ้าติดตามเดี๋ยวจะเข้าใจอีกทีว่าผมทำยังไงทีนี้ มันก็ต้องมาคิดถึงของที่ ไม่ได้คิดก็มีข้อมูลให้เห็นอยู่นะครับ อย่างของชอบเนี่ยมันจะมี ขนมปังเดี๋ยวผมจัดเต็มไปเลยอะไรเอาไปได้บ้างพอมาเล่นทำลายนี้มันมีของเยอะมี ปึ๊บ บาทหลวงชอบไวน์ด้วย ก็จัดไป ปลานี้เขาชอบทุกขนาดนะครับ ก็ ใส่ไปให้หมด มี อะไรอีก ก็คงเอาของที่มีก่อนอื่นๆมันก็มีอีกแหละแต่มันล้นกระเป๋าแต่ว่าขอแต่ว่าเขาชอบนะครับ ก็จัดไป เต็มๆโอเคผมจัดเต็มแล้ว สิ่งที่ผมต้องทำวิ่งไปที่โบสถ์นะครับ ก็เข้ามาเห็นแวบๆอ้าว มีเจฟด้วย ว่าจะทำเนื้อหามุมตัวละครเดี๋ยวมันเยอะไปคลิปนี้เอาแบบนี้ก่อน เนี่ยเห็นไหมมันเยอะไปจริงๆมันมีได้เนื้อหาเกี่ยวกับ บาลง Carter บอกสูตรอาหารด้วยนะครับ งั้นเพื่อไม่ให้สับสนเดี๋ยวผมจะออกไปอีกรอบหนึ่ง <laughs> คือไม่ให้สับสนตอนตัดมันจะได้ไม่ดูนั้นเกินไปเนาะเพราะว่ามันมี ตั้งแต่ผมไปทำลาย2มันมีเรื่องวันเกิดบ้างเรื่องของ บอกสูตรอาหารและอีกหลากหลายปัจจัยนะครับยังไงก็ต้องแยกงั้นมาดูส่วนนี้ก่อนเขาก็บอกว่าฉันจะมาสอนสูตร เกี่ยวกับขนมว่างยามบ่ายที่ฉันทำให้เด็กๆแบบทำแบบง่ายๆนะครับทำง่ายมาก มีข้อความต่อนะครับ ก็ จดไว้ในใจได้เลย สิ่งที่คุณ ต้องการคือสตรอเบอรี่และนม ก็ผสมให้เข้ากันในพวกเครื่องปั่นนะครับเครื่องปั่น น้ำผลไม้นี่แหละนะครับก็เป็นเครื่องปั่นเท่านี้ก็เรียบร้อย sometimes ก็เหมือนกับบางครั้งฉันก็เติมน้ำผึ้งน้ำตาลและเกลือด้วยนะครับ ฮะได้เนื้อหาเรื่องนี้ ผมจำเป็นต้องวิ่งออกไปละ ก็เป็นเนื้อหาวันเกิดนะครับวันเกิดของ Carter ก็ต้องแยกทำกันนิดหนึ่ง มาให้ของเขาเลยดีกว่า เขาบอกว่าสำหรับฉันเหรอฉันรู้สึก มันน่าจะเป็นอึดอัดแต่ไม่น่าจะใช่น่าจะใช้คำนี้ดีกว่าฉันรู้สึกเขินนิดหน่อยแต่ก็ดีใจด้วยเหมือนกันขอบคุณนะ ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วเนี่ยข้อความน่าจะ เดิมๆเดี๋ยวค่อยทักเพิ่มว่าเขามี อะไรเพิ่มเติมไหม ก็จัดเต็มให้ไปแล้วกัน หมดละ ทักเพิ่มเติม ก็สวัสดีตอนเช้า ในเมืองที่ฉันเคยอยู่มาก่อน โบสถ์คือสถานที่แห่งการเรียนรู้ ฉันได้คิดถึงเรื่องนั้น จุดๆๆมีต่ออะไรบ้าง พูดถึงน้องเมย์แล้วก็สตูนะครับ ก็มาเล่นที่โบสถ์ตั้งแต่ช่วง 1 PM ถึง 4 PM แต่ดูเหมือนว่าพวกเขาจะมี ข้อความต่อ จะมีอะไรที่ทำในวันจันทร์และวันพุธนะครับ ประมาณนี้ ก็ได้เนื้อหาวันเกิดของ ทางด้านบาทหลวง Carter ละ ทำอะไรต่อดีกำลังคิด ไปต่ออีกเรื่องหนึ่ง นึกว่าจะไม่ทันนะ เห็นเขาออกจากบ้านช่วงเที่ยงนี่แหละ ก็บอกว่าจะดีมากถ้าคุณช่วยได้จนถึงช่วง 5 PM คุณช่วยได้ไหม ข้อแรกก็บอกใช่ฉัน จะช่วยได้แบบนี้นะครับ แล้วก็ไม่ใช่วันนี้ ก็ต้องช่วยนะครับ เนื้อหามันจะจบวันนี้ละ ข้อแรก ก็กู๊ดดีละ ฉันจะเก็บ ของของคุณไว้ที่นี่เพื่อความปลอดภัยพยายามเข้าล่ะ ก็เหมือนได้ทำเนื้อข้อมูลนี้บ้างทุกวันแล้วนะ แต่มันเพิ่งมากลับมาเล่นทำลายนี้ก็เลย ถือว่าเล่าให้มันละเอียดแล้วกัน ใช่ไหม ตอนแรกเขาก็บอกเราไปอย่างนั้นแล้ว เรื่องของการจ่ายเงินนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับจำนวนองุ่นที่คุณเก็บเกี่ยว ก็บอกเราว่าพยายามให้ดีที่สุดนะ ก็วิ่งไปเก็บเลยดีกว่า มุมนี้ ใช่ชอบมายืนบังที่เก็บ เราก็ มาเก็บก่อนเลย โอเค ก็ส่งมอบ ครบยัง ทำไมนานจัง ก็รวมได้ น่าจะมีฝั่งนี้ เฮ้ยทักคลิปดีกว่าผมก็เพิ่งกลับมาแล้วไม่รู้เขาคุยอะไรบ้าง ก็แบบเนี่ย สนุกดีนะก็เหมือนเขาก็คงหมายถึงที่เขาทำอยู่ มีอะไรไหม อ่ะสนุกอย่างเดียวอ่ะสนุกต่อไปแล้วกัน จำได้ว่า เก็บ รอบแรกมันต้อง9รอบนี้ต้อง7ก็4 5 6 7น่าจะครบนะ มันน่าจะครบทุกจุด ก็รวมได้7นะครับ ก็วันนี้นะครับ คืออันนี้คือค่าจ้างของวันนี้ เก็บเกี่ยวเสร็จแล้ว แล้วก็บอกว่า ขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือ วันหน้าก็ออกมา ก็แบบขอบคุณ เหมือนขอบคุณค่ะอ่ะนี่เอาไวน์หน่อยมีให้ไวน์แล้วด้วย เขามีชีสด้วย โอ้ได้กิน2อย่างเลย ก็ถือว่าดีเนี่ยเขาก็ดูแล เราดีเหมือนกันครับทีนี้ดุ๊กก็พูดต่อนะครับพูดเกี่ยวกับ องุ่นนี่แหละองุ่นที่เราเก็บเกี่ยววันนี้จะนำมาทำเป็นไวน์ แบบนี้แหละแบบที่ให้เราได้กินนะครับ ดูพูดถึงคลิปด้วยก็บอกคลิปจุดๆคุณอยากทำงานที่ สวนองุ่นสวนผลไม้ต่อไปไหม การเก็บเกี่ยว สิ้นสุดแล้วแต่ว่าการทำไวน์ยังไม่เสร็จ ก็มีประโยคต่อแต่เหมือนกับเมื่อกี้ทำไวน์ใช่ไหมก็เป็น process เป็นกระบวนการที่ใช้เวลานานทั้งปี คลิปก็บอกว่า จริงเหรอก็หน้าตาดีใจ คุณจริงจังไหมล่ะจริงจังไหมจะจ้างเขา ก็มันน่าก็พูดด้วยว่าเราคุยกันแล้ว ลูกสาวของเราออกจากเมืองไปแล้ว ก็โซแบบดังนั้นจึงลำบากสำหรับ เราสองคน ก็ พูดด้วยว่าขอบคุณมากๆครับผมจะแบบตั้งใจทำงานแบบ very hard แบบ ให้เต็มที่นะครับทำงานให้หนักแน่นมากขึ้น ก็มาและทางเราด้วยและทั้งหมดนี้ก็เพราะคุณขอให้ฉันทำงานที่สวนองุ่นก็ขอบคุณนะ ก็เป็นสวนผลไม้นะครับจะเรียกแบบนี้ก็ได้ เรียบร้อยเนี่ยมัน 5 PM แล้วผมก็ไม่สามารถที่จะ จำได้ว่า เรือนกระจกเนี่ยอยากปลูกผักกระหล่ำนะครับ มันก็ไม่ได้ละ โอเคมันก็ ผมมีอะไรต้องดูไหมต้องเคลียร์ไหม ก็อยากดู ไทม์ไลน์แรกยังไม่ได้ดูมุมสูงเลยเป็นยังไงบ้าง อ๋อผักแน่นเอียด ผมปลูกกี่แถว1 2 3 4 5 6 6แถวแถวละ7ก็ทำลายแรกจะเล่นแบบนี้แต่ทำลาย2ขอแค่3แถวพอเพราะจะเน้นไปรดน้ำเอง โอเคเช็คหน่อย เรียบร้อยหมดละ มีฟักไข่ไปด้วย ก็คงไม่มีอะไรมากแล้วผมก็ พาตัวละครพักดีกว่าเพิ่งกลับมาทำลายแรกก็ อยากทำอะไรที่ ประมาณนี้ขนาดอยากทำง่ายๆนะแต่มันมีอะไรให้ทำเยอะเลยพอกลับมา เดือนแห่ง ภารกิจจริงๆ นี่ไง ถือว่าวิ่งเข้ามาแล้วเนี่ย ที่ตีไข่เนาะที่ได้ที่เขาบอก ได้เห็นแล้ว โอเคครับท้ายๆนี้ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขประสบพบเจอกับสิ่งดีๆอย่างสม่ำเสมอแล้วกันวันนี้สวัสดีแล้วกันครับบ๊ายบายครับ